ครับเราก็มาต่อกัน กับ iPhone อีกเครื่องหนึ่งนะครับ Memory เต็มนะครับ เรา ทำการทดสอบนะครับใน เครื่องยนต์ในรหัส หนึ่ง เค ดี นะครับ เป็น Generation ที่ ล่าสุดนะครับในปี สองพันสิบสาม นะครับ Fortuner ตัวนี้เป็นการจ่ายเชื้อเพลิงในรูปแบบใหม่นะครับ ในรูปแบบ Euro โฟร์ นะครับ ซึ่ง Generation แรกนั้นนะครับเป็น Euro ทรี นะครับหนึ่งนัดหนึ่งรอบของเครื่องยนต์ยิงน้ำมันหนึ่งนัดนะครับ ในรุ่นนี้หนึ่งรอบนั้นยิงน้ำมันสองนัดนะครับ และก็ หัวฉีดนั้นนะครับ ก็ยิงละเอียดขึ้นนะครับทำให้การเป็นหมอกในห้องเผาไหม้นั้น ก็จะยิงเป็นหมอกคือมีความละเอียดมีอนูที่ละเอียดสูงนะครับ จึงทำให้ระบบการเผาไหม้นั้น เหนือชั้นกว่าเทคโนโลยีในปี ศูนย์ห้า ถึง สองพันสิบ นะครับ เพราะว่าการพัฒนาของ Fortuner นั้นถือว่าล้ำยุคนะครับ ตัวเลขเรียลไทม์ ตัวนี้นะครับ ที่ผมมอนิเตอร์ให้ท่านผู้ชมได้เห็น ก็ถือได้ว่ามีความฉลาดนะครับ พัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ ซึ่ง ในปี สองพันสิบ กว่านั้นนะครับ หลายๆรุ่นถึงได้พัฒนาตามมา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใน รถ Pajero นั้นนะครับ ไม่มีตัวเลขเรียลไทม์ตัวนี้แสดงผลให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ รวมทั้ง D-Max นะครับ ก่อนถึงปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็น All New D-Max ก็ยังไม่มีตัวเลขนะครับ ก็มีมีได้ก็มีแต่เพียง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่ง Fortuner เป็นตัวเดียวนะครับ ที่สามารถตอบสนองได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะครับ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ ก็ถือได้ว่า เทคโนโลยี โตโยต้านั้นถือว่า มองการไกล เหนือชั้นกว่าหลายๆแบรนด์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ All New Ranger นะครับ All New บี ที นะครับ ก็ทำตัวเลขตอบสนองในรูปแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่กลับกันนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย กิโลระบุว่ากินกี่ลิตรนะครับ อันนี้ก็เป็น หนึ่ง ลิตรได้วิ่งได้กี่กิโลนะครับ ก็กลับกันแต่ว่าการการทำงานนั้นก็คล้ายๆกันนะครับ สามารถที่เป็น reference อ้างอิงถึงกันได้นะครับ ก็ สำคัญไหมนะครับ ในตัวเลขในการบอกแบบเรียลไทม์นะครับ ผมคิดว่าสำคัญนะครับ ในการ ที่ตัวเลข ฟ้องมาว่าท่านใดขับไม่ประหยัดนั้น หมายความว่า รถคันนั้นมีตัวเลขตัวนี้เพื่อตำหนิการขับของผู้ใช้รถคันนั้นๆนะครับ ว่า ถ้าคุณขับตัวเลขต่ำนั้นนะครับ อ่าก็ถือว่าคุณเกิดการสูญเสียนะครับมีตัวเลขที่มาบอกเรานะครับถ้าไม่มีเราก็จะไม่รู้ว่าเราขับแบบไหนแล้วรับประทานเชื้อเพลิงรูปแบบใดนะครับ เราขับให้นิ่งนะครับขึ้นในระบบเชื้อเพลิงร่วมนะครับในขณะที่เราขับขับไป เมื่อเราได้ความเร็วเช่นเราต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบ ยกคันเร่งเลี้ยงเลยนะครับเลี้ยงบางนะครับ แก๊สจะเข้าไปชดเชยการจ่ายแทนที่น้ำมันนะครับตัวเลขตัวนี้ที่บอกเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า นั้นหมายความว่า น้ำมันที่เข้าสู่การเผาไม่เผาแล้วไหลคืนเอามาประเมินผลนับตัวเลขตรงนี้นะครับ ฉะนั้น ถ้าน้ำมันคืนสู่ถังมากก็คือขึ้นอยู่ เก้าสิบเก้า นั่นหมายความว่าคันนี้ไม่ใช่ เก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่เกวัตมันวัดได้ เก้าสิบเก้า จริงๆมันอาจจะไป หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วนะครับต่อลิตรนะครับ ครับหลักการจะเป็นอย่างนี้นะครับก็ เป็นการเปรียบเทียบนะครับและก็สิ่งที่ผมต้องย้ำเตือนเสมอนะครับการใช้คันเร่งในรูปแบบของ twin fuel นั้นนะครับคันเร่งหนึ่งอันใช้เชื้อเพลิงสองตัวนะครับ แล้ว ใครจะทำหน้าที่ในช่วงใดล่ะเพราะว่าเท้าของผู้ใช้นั้นนะครับไม่มีหน้าที่รับรู้ว่า ตอนไหนอะไรจะจ่ายเยอะนะครับ ผู้ขับนั้นก็มีหน้าที่กระทืบอย่างเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานในระบบต้องมีความฉลาดพอที่จะตอบสนองในรูปแบบของการใช้งานของลูกค้าในทุกๆรูปแบบนะครับนั่นเป็นที่มาของในระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี ที่กล้าประกาศตัวว่า เหนือชั้นนะครับเหนือชั้นกว่า ทุกแบรนด์ในโลกนะครับเราทิ้งห่างอิตาลีที่เป็นชั้นนำของโลกนะครับมากกว่า เจ็ดแปด เท่านะครับ เจ็ดแปดเก้า นะครับที่เราได้ทิ้งห่าง อิตาลีที่ทุกคนชื่นชมนะครับซึ่ง ทางเรานะครับทางเราก็ถือได้ว่าเราพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่เราประสบความสำเร็จนะครับพี่ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เราออกแบบ อี ซี ยู รุ่นใครรุ่นมัน
อ๋อครับ
อ่ะเราไม่ได้ไปเอา อี ซี ยู หนึ่งตัวใส่รุ่นไหนรุ่นไหนก็ได้
ครับ
นะครับเราออกมา fortuner ก็ fortuner ฉะนั้นเราจึงแม่นยำติดวันเดียวเสร็จเลย นะครับไม่มีการเสียเวลานะครับไม่มีการเอารถลูกค้ามาเป็นหนูลองยานะครับในการ test แล้ว test อีกนะครับและก็ระบบไม่ผ่านนะครับ test จนเครื่องยนต์เขาเกิดการชำรุดเสียหายนั่นหมายความว่าทำให้ลูกค้าในสังคมของวงการการรถยนต์นั้นเข็ดหลาบนะครับเข็ดหลาบไม่กล้านำรถมา ติดในระบบ เอ็น จี วี สำหรับดีเซลกันเลยนะครับ เป็นยังไงครับสัมผัสแรกกว่า กว่า ยี่สิบ นาทีมีอุปสรรคในการขับไหมครับ
ราบรื่นแรงเร็ว
ราบรื่นแรง ผมมี ข้อคิดเห็นที่อยากจะให้ลูกค้าออกความคิดเห็นนะครับว่าหลังจากผมติดไปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สิบข้อ เอ่อ เอ่อ ผมอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยคอมเมนต์สักห้าข้อที่เป็นข้อเสีย หรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ พอจะหาเจอสักข้อหนึ่งไหมครับที่เป็นข้อเสีย
เอ่อ โผล่ที่ตูดรถมาหน่อยเดียวครับ
ฮะ
ด้านหลังต่ำลงมานิดเดียว
อ๋อถังแก๊สใช่ไหมครับ
ถังแก๊สแต่มีอะไรปิดเรียบร้อย
ถังแก๊สมันเนื่องเนื่องยกมันยันมันยันข้างบนไง
ครับ
มันยันพื้นอ่ะมันไม่มีทางจะทำ
ครับ
อันนี้เป็นข้อจำกัด
ก็จำกัด
ข้อจำกัด พื้นที่ไม่รองรับนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับ เอ็น จี วี Development ก็เป็นเจ้าเดียวที่นำถังมาติดนอกรถนะครับส่วนใหญ่เขาติดในรถ นะครับการติดในรถนั้นข้อเสียก็คือ เปลืองพื้นที่ในรถและข้อที่สองก็คือถังยิ่งสูงยิ่งโค้งนะครับ อ่าก็เราเลยเลือกเลือกตำแหน่งด้านล่างนะครับ จริงๆแล้วรถ Fortuner ตัวนี้ถ้าจะให้สวยเนี่ย เราไปทำสเกิร์ตคลุม
ครับ
เราก็จะดูแล้วไม่รู้เลยว่าติดตั้งในระบบนี้มานะครับ ครับก็ เป็นการพูดคุยนะครับในการ ดีเบตนะครับในฐานะของผู้เสียเงินและผู้ได้รับเงินนะครับฉะนั้นในการส่งมอบรถนั้นผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้า ไม่พอไม่พอใจหรือไม่ถูกใจประเด็นใดเนี่ยเราจะดีเบตกันก่อนนะครับ รอยยิ้มมีหรือไม่นะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับเก้าสิบนะครับนะท่านท่านเริ่มจะขับนิ่งแล้วนะครับท่านก็ ถ้าท่านนิ่งวิธีการขับนะครับถ้าช่วงแรกเนี่ยเรายังไม่คุ้นให้นำปลายเท้าไปพิงด้านขวาพิงกำแพงไว้เลยนะครับจะทำให้เท้าเท้าเรานิ่งขึ้นนะครับ ครับนี่นะครับ เจ้าของรถบอกให้เราดูตัวเลขนะครับว่าพัฒนาการนั้นเกิดขึ้นนะครับ ครับในระบบนี้นะครับถ้าแปรผันอยู่ที่ สามสิบถึงหกสิบ นะครับประหยัดได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถแปรผันได้ สามสิบถึงเก้าสิบเก้า นะครับนั่นหมายความว่าเราจะประหยัดถึงสองเด้งนะครับ สองเด้งนั่นหมายความว่า สามหมื่น เหลือหมื่นหนึ่งนะครับ สมมติใช้เดือนละ สามหมื่น ติดแล้วก็จะเหลือหมื่นหนึ่ง นั่นหมายความว่าต้องขอย้ำเตือนสำหรับผู้ที่ใช้รถนะครับ สามหมื่น เหลือหมื่นหนึ่งนั่นหมายความว่าถ้านับดอกเบี้ยคือดอกเบี้ยร้อยละสองร้อยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ร้อยละยี่สิบนะครับ
ครับ
หรือร้อยละสองบาทนะครับ ซึ่งคุ้มไม่คุ้ม ผมว่าท่านเจ้าของรถ น่าจะพอเห็นภาพนะครับ เจ็ดหมื่นกว่ากิโลนะครับ
ครับ
น่า น่าจะหายไปสองแสนแล้ว
อ่าประมาณ
ครับถ้าติดไปแล้วก็ประหยัดไปสองแสนแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับก็ อ่าเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับใน ฐานะของผู้ใช้รถนะครับก็อยากจะให้พ้น พ้นประกันจากห้างนะครับและก็มีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเครื่องยนต์แล้วจึงนำรถเข้ามาติดตั้งนะครับ แต่ว่า ผมในมุมมองของผมนะครับผมก็คิดว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับกับเงินที่หายไปแล้ว สองแสน นะครับเพราะว่าเงิน สองแสน นั้นสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี ตัวนี้นะครับที่เขาถอดกันออกมาเนี่ยขายกันเครื่อง สามสี่ หมื่น อย่าได้กังวลนะครับเรา เครื่องไม่แพงนะครับเราถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเราซื้อเครื่องไว้เรามี สองแสน อยู่ในกำมือซื้อเก็บไว้ ห้าหก เครื่องยังได้เลยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าระบบเรานะครับเราทำมาเป็น generation ที่เก้าแล้วนะครับเราไม่มีปัญหานะครับแล้วก็เรากล้าการันตีว่ารถที่ติดตั้งจากเราไปนั้นนะครับถ้าพังเพราะการติดตั้งก๊าซนั้นนะครับเราซื้อรถคันนั้นตามสภาพตามปีเลยนะครับก็เรียกว่ารับผิดชอบให้เห็นว่าทางเรานั้นถ้าไม่มั่นใจเราก็คงไม่กล้าโฆษณาว่า ถ้ารถพังเรายินดีรับซื้อรถคันนั้นเลยถ้าเกิดจากก๊าซนะครับเป็นราคากลางนะครับไม่ใช่ราคาที่ท่านบอกว่าให้เรา รถพังคุณต้องซื้อผมในสภาพรถใหม่นะครับก็คงไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดผมถูกกลั่นแกล้งผมก็ก็คงไปไม่รอดแกล้งทำให้พัง <laughs> ครับก็ตรงไปตรงมานะครับสำหรับการพิสูจน์นะครับ เอ่อเป็นที่น่าแปลกใจนะครับคุณพี่คุยกับผมน้อยมากเลยแต่พี่ก็นำรถเข้ามาติดเลย
ครับ
อ่ะ
เอ่อคือ
ทำทำไมถึงเชื่อมั่นได้ครับ
ก็เห็น เห็นเปิดมาหลายปีแล้วบ้านผมก็อยู่ขับผ่านทุกวัน
เขาขับผ่านทุกวัน <laughs> ครับ
มีรถเข้าออกทุกวัน ก็เลยอยากจะเอามาติดเพราะว่าผมวิ่งเดือนละประมาณหมื่นกว่าโลขึ้นไป
ครับ ครับ
เริ่มที่จะ คิดถึงเงินในกระเป๋า
ครับ ก็
ก็เลยหันมาดูทางเลือกอีกทางหนึ่ง
ก็มีเรื่องหนึ่งนะครับที่จะบอกพี่นะครับว่าหลังจากที่ ท่านติดระบบนี้ไปท่านไปเติมก๊าซแล้วท่านจะตกใจนะครับ ท่านจะไม่มีโอกาสควักแบงค์พันแล้วนะครับ ท่านจะมีโอกาส เอานำเศษตังค์นี้นะครับไปเติม นะครับ
<laughs>
<laughs> จะรู้สึกขำอ่ะเหมือนมอเหมือนเติมมอไซค์เลย
ครับ
<laughs> อ้าวแล้วจริงไม่จริงเดี๋ยวถ้าเที่ยวหน้าพี่มาตรวจแล้วเดี๋ยวเราจะมาบันทึกว่าสิ่งที่ผมพูดแล้วจริงไหม
ครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในขณะที่ไม่ได้ใช้แก๊สเนี่ย ยิ่งกว่าขาดฉันแล้วแล้วเธอจะรู้สึกอีกอะ
<laughs> ครับ
นะครับขาดข้อที่หนึ่งก็คือ ขาดแล้วทำให้กินน้ำมันมากขึ้นขาดข้อที่สองก็คือขับแล้วไม่สนุกครับ อ่าผมลองปิดให้ดู ท่านอยากขับแล้วมันไหมครับ <laughs> อ่านี่แหละครับ
ไม่แรงเลย อ่านี่
<laughs> มันเหมือนขับรถสปอร์ตกับรถไม่สปอร์ตนะอ่า
โคตร หลังติดเบาะเลย
อ่าอ่าหลังติดเบาะนะครับ และก็ ในระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี นั้นนะครับมีหลายๆท่านถามว่าแล้วมันเปิดปิดได้ตลอดเวลาไหมครับ ระบบทาง เอ็น จี วี ที เอฟ ซี นั้นมีความฉลาดพอที่จะทำให้ท่านจะเปิดเมื่อใดรอบสูงเท่าใดก็สามารถเปิดปิดได้ตลอดเวลานะครับ เรา ทำมาเพื่อตอบสนองในทุกรูปแบบนะครับไร้ข้อกังขาไร้ข้อกังขาแล้วนะครับเพราะว่า ในหนึ่งปีนั้นการพัฒนาของระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี นะครับพัฒนาข้อด้อยจากรุ่นเก่านั้นมากกว่า ยี่สิบ ข้อนะครับในการ คลอดเป็นรุ่นใหม่ออกมานะครับ ก็เราจริงจังนะครับมุ่งเน้นที่จะพัฒนา เอ็น จี วี เพื่อดีเซลเพียงอย่างเดียวนะครับและก็ณปัจจุบันนี้เราก้าวสู่การติดตั้งในเรือบรรทุกสินค้านะครับหนักในระดับหมื่นตันนะครับ ก็ สามารถวิ่งไปในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จากท่าเรือ มาบตาพุดนะครับ ประหยัดเที่ยวละ ห้าแสน บาทนะเราติดในเรือเนี่ย
ห้าแสนบาท
ไปกลับเนี่ยประหยัดไปเที่ยวละ ห้าแสน บาท
โอ้
อ่ะ ห้าแสน บาท ถ้าเรือระดับหมื่นตันก็จะประหยัดประหยัดประมาณเกือบเฉียดล้านต่อเที่ยว
โอ้โห
ครับ
ไปกลับสองรอบก็ได้บ้านหลังใหญ่เลย
ก็ ใช่ครับก็ เครื่องเรือนั้นเครื่องระดับพวก พันแรงม้าขึ้นไป นะเราใช้หลายตัวนะครับ ก็แตกต่างกว่าในรถนะครับแต่ว่าในเรือนั้น ก็ ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรือนั้นไม่มีคันเร่งให้เราเอาไว้กระทืบนะครับ
ครับ
ฉะนั้นในในรูปแบบของเรือนั้นทำงานด้วย governor นะครับการเดินเรือนั้นจะคงที่นะครับ นี่เป็นความได้เปรียบนะครับของเรือที่ เกิดการจ่ายแบบนิ่งนะครับคงที่ตลอดเวลานะครับการเร่งเร่งถอนถอนนั้นก็เปรียบเสมือนกับ แอร์ในยุคก่อนนะครับ ที่เป็นในระบบ on และ off นะครับ on และ off เทอร์โมสตัทเมื่อเย็นแล้วก็จะตัด แอร์ในยุคใหม่นั้นทำงานในรูปแบบของอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะใช้วิธีว่าถ้าเย็นแล้วก็จะทำให้รอบช้าลงนะครับไม่ต้องตัดนะครับเมื่อไม่ตัดก็จะเรียกว่า on ตลอดไม่มีการสตาร์ทใหม่ก็จะทำให้ประหยัดนะครับ ซึ่งซึ่งเปรียบเสมือนกับรถยนต์ common rail นะครับรถยนต์ common rail นั้นนะครับเขาดีไซน์มาเพื่อไม่ให้สับคันเร่งบ่อยนะครับ การสับคันเร่งเมื่อสับแล้วก็พยายามเลี้ยงให้นิ่งและคงที่นะครับ ก็จะ มีความประหยัดนะครับและก็เราได้นำเสนอไปในวิดีโอหลายๆตอนแล้วนะครับว่า ท่านลองขับ common rail อย่างรู้ใจ common rail ไม่ต้องติดก๊าซ เอ็น จี วี ก็ประหยัดได้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายๆท่านก็ได้ไปพิสูจน์มาแล้วนะครับ ก็ประหยัดได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมวลรวมของรถในประเทศเรานะครับก็เป็น ไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านคันอัพนะครับที่ใช้กันอยู่นะครับ ถ้ารถทุกคันประหยัด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้สามารถรองรับนักการเมืองโกงทั้งประเทศได้เลยนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นวาระแห่งชาตินะครับเราพูดในวาระแห่งชาติของภาคประชาชนนะครับ ผู้บริหารประเทศชาตินั้นก็ต้องขอตอกย้ำเตือนกันนะครับเตือนสตินะครับ บาปบุญคุณโทษนะครับกฎแห่งกรรมนั้นมีจริงนะครับ ก็ถ้าเราบริหารประเทศชาติที่แบ่งกันกินแบ่งกันใช้บ้างนะครับก็ พี่น้องปวงชนชาวไทยเราก็ก็คงจะมีความสุขกันทั่วหน้านะครับ ครับเป็นอย่างไรบ้างครับที่ ก้าวสู่การ ช่วยเหลือ วาระแห่งชาตินะครับในภาคประชาชนคนหนึ่งนะครับที่จะ ต้องขออนุญาตนะครับรบกวนท่าน ช่วยบอกต่อสักนิดหนึ่งนะครับว่าระบบของเราเนี่ยใช้ได้จริงนะครับ
ครับ
ครับ ก็ ต้องขอขอบคุณในความมีน้ำใจไมตรีของท่านลูกค้ารายนี้นะครับ ซึ่งผมเองได้คุยกับท่านแล้วก็รู้สึกมีความสุขและเป็นมิตรนะครับ ก็จะตั้งใจบริการและรับใช้ท่านอย่างดีนะครับ ตลอดไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้บันทึกไปแล้วได้ สิบห้า นาทีบวกอันเก่าอีก ห้า นาทีนะครับ ก็ไปตามกันดูนะครับสำหรับ Fortuner ในปี รถในปี สองพันสิบสาม ติดในปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้เป็น Fortuner คันแรกของปีนี้ครับ ก็เราจะพาดหัวว่า Fortuner คันแรกของปี สองพันสิบสี่ ในเวอร์ชั่นแรก เอ็น จี วี ที เอฟ ซี เจ็ด นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีครับ